สวัสดีครับ เป็น one day trip นะครับ จะไปเขาพญาพายเรือนะครับ ที่อุทัยธานีนะครับ เนื่องด้วยวางแผนไปแล้วคือลืมของไว้ที่บ้านพี่นะครับที่รู้จักกันนะครับ แล้วต้องไปวันนี้ ดันสิ่งที่เกิดขึ้นคือพายุเข้านะครับ แต่ก็ไปนะครับ แต่สายหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะไปเจออะไรบ้างนะครับ จะสนุกแค่ไหน คือจะเละแค่ไหนนะครับ ไปลุยกัน ดูความพร้อมของรองเท้านะครับ รู้ว่าตัวเองจะโดนฝนแน่ๆนะครับ เอารองเท้ายางไปเลยนะครับ พร้อมลุย พร้อมลุย มีเสื้อกันฝนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมากนะครับสำหรับการเที่ยวแบบ save cost นะครับ คือ น้ำนะครับอีสปริงครับที่เอามาจากบ้านนะครับ วันนี้วันเดียวนะครับสองขวดน่าจะพอนะครับ อย่าเพิ่งตกเลยนะลูก ขอถึงอุทัยก่อน ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ ค่อยตก หาที่เติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ผมตั้งงบในการเดินทางนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ในการเที่ยววันนี้นะครับ ในการหาที่กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ห้าร้อยนี่มาจากไหนนะครับห้าร้อยนี่ได้มาจากการไปขอไก่ไข่เขามาเลี้ยงห้าตัวนะครับ แล้วก็ ไข่เนี่ยก็ขายแม่ตัวเองนะครับ คือ ครบสิบฟองได้สามสิบบาทนะครับ แล้วก็ใส่กระป๋องใส่กระป๋องใส่กระป๋องไว้ แล้วพอได้โปรเจกต์หรืออยากจะทำอะไรขึ้นมานะครับ ก็เอา เอาเงินในกระป๋องนี่แหละออกมาแล้วก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมาว่าเราจะเล่นอะไรกับมันดีให้สนุกนะครับ โอเคนะไปหาปั๊มกัน โอ้น้ำยังเยอะเลยนะครับ แถวนี้ เก้าหนึ่งหกสิบบาท เอ้ยเจอป้ายเฉยเลยนะครับป้ายเป้าหมายแล้วนะครับเขาพญาพายเรือจากตรงนี้ไปอีกเจ็ดสิบเอ็ดกิโลไม่ไกลนะครับสบายๆนะครับเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับทางไปวัดท่าซุงนะครับไหนๆก็ผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปนะครับบนยอดเขาสแกกังนะครับเมืองอุทัยธานีว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับในวันที่ฟ้าหม่นแบบนี้นะครับ เขานี้เคยมาแข่งวิ่งไปแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ดเค จำได้เลย ได้ที่ห้าได้ที่ห้า เขานี้วิ่งมันนะครับมันไม่ชันมากนะครับแต่ตอนลงเนี่ยโหสาดกันเต็มสูบเลยนะฮะ ส่งน้อยส่งน้อย วันนี้คงไม่พาไปเดินในวัดนะครับ ดูวิวอย่างเดียวนะครับเพราะเรามีโปรเจกต์อื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหิวมากตอนนี้ ดับเครื่องลงนะครับ ดูซิจะถึงข้างล่างเปล่า ไม่ขึ้น โอ้ ไหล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  โอ้ยอย่างนี้ได้ ดาวฮิวครับดาวฮิว จำ ลืมลืมปิดกุญแจอ้าวติดอ่าติดแล้วนะครับ เว็บนี่มันแน่นอนจริง ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมว่านะครับจะเสพบรรยากาศจริงๆต้องมาฝั่งนี้นะครับ ได้เหงื่อดีครับ ล้นแล้ว อิ่มเตี๋ยวแล้วนะครับอร่อยมากนะครับร้านนี้ ใครมาอุทัยห้ามพลาดนะครับไป search แล้วปักหมุดเอานะครับ เดินทางกันต่อครับเป้าหมายเขาพระยาพายเรือแต่ก็ต้องมีจุดแวะอีกหน่อยนะฮะไปแวะหาเพื่อนก่อน แจ็คมึงเล่นเจียวอยู่มั้ยเนี่ย
ฮะ
เล่นเจียวอยู่มั้ยเนี่ย
อ่า อืม กำลังดูแม่งมันไปออฟโรดกันมันก็คว่ำอ่ะ
โอ้ นึกว่าแอบเล่นเจียว
มันก็ถ่ายเลยนะ
นึกว่าแอบเล่นเจียวไอ้ห่า ฝากอะไรถึงเพื่อนดิฝากอะไรถึงเพื่อนดิ
หืม
แล้วฝากอะไรถึงเพื่อนดิพูดพูด
อยากนะ
เออแบบใครก็ได้เพื่อนเพื่อนเดอะแก๊งเราอ่ะอันนี้ฝากถึงเพื่อนดิ
อืมอืมอืม
เอาดิแล้วฝากถึงเพื่อนก่อน
อะไรวะ
คุยเอ้ยมึงไม่คิดถึงเพื่อนมึงเหรอวะ
จะฝากอะไรแล้ว จุ๊บจุ๊บ
สุดท้ายก็ไม่รอดครับเจอฝนนะครับ เนี่ยแต่ง แต่งยูนิฟอร์มโชว์แล้ว เอ้ยน้องฝน อืม บอกเลยนะครับไม่ได้กลัวหรอกฝนน่ะ กลัวหนาว โอ้อุโมงค์ต้นไม้นะครับสวยงามมาก ตกไม่หยุดเลยนะฝนน่ะ <laughs> โปรยตลอดทางเลยตอนนี้ ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ถึงแล้วครับ ถ้ำเขาพระยาพายเรืออีกสี่กิโลนะครับเดี๋ยวจะขี่รถชิวๆเข้าไปก่อนนะครับ นี่ถึงแล้วนะ ก็ถึงแล้ว คำถามคือ ขึ้นตรงไหนถ้ำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าน้ำก่อนนะครับ อ่าบริเวณวัดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกินนะครับ หลวงพ่อบอกว่าลื่นหน่อยนะค่อยๆไป ดูสภาพแล้ว ไม่มีคนมากวาดนะครับเพราะว่าฝนมันหนักน่าดูอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีกลัวอยู่แล้ว เฮ้ยสุดยอดว่ะ ใช่ทางเดินปะวะเนี่ย อ่าไป อ่าค่อยๆมานะครับ คืออะไรเนี่ย โอ้สุดยอดไปเลย ถึงทางลงแล้วนะครับ อืมเป็นอย่างนี้ คำถามคือ คนที่มาคนสุดท้ายคือเมื่อไหร่ โอเค ไม่กล้าเดินเลยบันไดอะกลัวต้นไม้ตาย บรรยากาศโดยรวมนะครับ ว้าว ลงถ้ำคนเดียวอีกแล้วนี่นะครับ ถ้ำพระยาโปรดนะครับทางลง มันอาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับ แสงน้อยมากนี่เพิ่งบ่ายสามบ่ายสองบ่ายสามเองนะ ฝนมันตกเนาะ เจอกล่องไฟอยู่อันหนึ่ง แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันใช้ได้ไหม หรือพระอาจารย์เขาไม่ได้เปิด ดูนะฮะ มันเขียนออน เรียบร้อย ดูทรงแล้ว ไม่มีไฟ ลงไปเท่าที่ลงได้นะ ชึบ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  ไปไหนเนี่ยถึงไหนเนี่ย เดินไปเรื่อยจนกว่าจะเจอพระเนาะมันเป็นธรรมเนียมของถ้ำทุกถ้ำนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งพระพุทธรูป อ่ามีห้องโถงนะครับ โถงใหญ่ มีป้ายอยู่หนึ่งอัน เดี๋ยวนะ คือมันมืดมากนะครับ ไปเรื่อยๆนะ ห้องโถงกว้างๆนะครับเดี๋ยวอธิบายนะครับเพราะว่ามันเห็นแค่ลางๆเนาะ นี่เข้ามาโถงนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่ไปต่อแล้ว ดูแล้วไม่มีทิศทางนะครับ เสียดายนะครับไฟไม่ติดเนาะอ๋ออันนี้พวกหินย้อยหิน งอกหินย้อยนะครับ คร่าวๆกันไป เสียดายดูดิมีไฟตลอดเลยนะครับ เปิดไม่ติดซะงั้น ทางออก กล้องโฟกัสไม่ทันเลยนะ อ๋อรูนี้รูนี้ ก็จริงๆแล้วก็เป็นการฝึกใจอย่างดีนะครับถามว่ามีกลัวไหมก็มีแวบๆนะครับแวบ สาระสำคัญคือเตะออกทันหรือเปล่า ละมันออกแล้วมันออกนะครับ มาสอนปริศนาธรรมซะซะอย่างนั้นนะฮะ อยู่กับความกลัวนะครับ ไม่ใช่สิเข้าใจมันนะครับ แล้วก็ละมัน รู้สึกเสร็จก็ละมัน กลับมาอยู่กับปัจจุบันเนาะ มันก็จะเหลือสภาวะกายหน่วงๆแค่นั้นนะครับ มันจะไม่วิ่งไปที่ความคิด ปรุงว่า ผีจะหลอกฉันไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีสภาวะนั้นนะครับมันจะไม่มีสภาวะนั้นต่อเนื่อง เพราะว่างับทัน กลับมาอยู่กับร่างกายทันนะครับ เสียงข้างนอกนะครับไม่ใช่เสียงสวรรค์นะครับเสียงฝนตก งานเข้าแล้วท่านพี่น้อง โอเคถึงข้างบนแล้วนะครับ โล่งไปเลยนะครับ ไม่รู้จะเรียกข่าวดีหรือข่าวร้ายนะไม่รู้จะเรียกข่าวดีหรือข่าวร้ายนะครับดูประเด็นคือ หนักแบบจริงจังอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปกันต่อนะครับภารกิจวันนี้จริงๆคือ การมาเอาไมค์ที่ลืมไว้ที่บ้านพี่ช้างนะครับ ผมก็เลยสร้างเรื่องตลอดทางด้วยงบห้าร้อยบาทกับจังหวัดอุทัยของผมนะครับ อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับฝนก็ต้องลุยนะครับเดี๋ยวกลับบ้านมืดนะครับ อันตรายอันตรายนะแว้นกลางคืนไม่ควรนะครับ เผื่ออุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้ครับมันมันไม่มีคนช่วยมันไม่มีร้านเปิดนะครับ สิ่งที่ สิ่งที่คาดหวังไว้นะครับ วันนี้คือเราจะได้ต้นไม้แพงๆไม่เราจะได้ต้นไม้สวยๆจากบ้านพี่ช้างกลับไปด้วยนะครับ โอเคไป ไปลุ้นกันว่าจะได้ต้นไม้อะไรกลับบ้านบ้างนะ ถึงบ้านแล้ว ไปขโมยต้นไม้กันครับ ว่าไงไม่ขึ้น ถอนไปให้หมดเนี่ย อืม ปลูกในร่องโต๊ะ
สมพุดเดิ้ลดูดิไอ้นุ่นได้เป็นเหมือน เหมือนแจ็ค
ไมเคิลอ่า
ไอ้นุ่นกลายเป็นแจ็คเทอเรียเลยอะ
อืมไอ้นุ่นหล่อ มันนี่วะ
มา มา <coughs> เนี่ยเก็บไปตัวหนึ่งตัวนี้
เออเหมือนพุดเดิ้ลจริงพี่ <laughs> โตมาเป็นไงวะเนี่ย
แจ็คเทอเรีย
นี่เหรอหัวมันอย่างนั้นแล้วเหรอ
เนี่ยหัวมัน
ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกที่มันเป็นของจริงอะนะ
เนี่ย ที่เขาเรียกว่าไข่
อ๋อเนี่ยแทงแล้วเนี่ยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม
ไปปลูกอยู่ในกระถางกันอยู่ได้ปลูกในทรายอย่างกูนี่ ได้ผลของจริงครับ
โอเค เจ๋งเจ๋ง ถึงเป้าหมายแล้วนะครับ เป้าหมายคือต้นไม้นะครับ อ่าได้ต้นไม้กลับบ้านแล้วนะครับ ประเด็นคือ จะถึงกี่โมง สงสัยขี่ที่สามสิบนะครับอีกสองชั่วโมงจะถึงบ้านหรือเปล่านะครับไปดูว่าผมได้อะไรกลับบ้านบ้างนะ อย่าถามชื่อนะครับห้ามถามชื่อนะครับ มีในยูบ็อกอีกนิดนึงนะครับแล้วก็นี่นะครับ โอ้ชอบสีอันนี้มากนะครับ พี่เขาให้ไปทำเป็นบอนไซนะครับใส่กระถาง อ่าถ้าลงดินแล้วก็เรียบร้อยแม่ด่าแน่นอนนะครับ จะถึงบ้านกี่โมงเนี่ย <laughs> ระยะทางกลับบ้านนะครับประมาณแปดสิบกว่ากิโลอาตีเก้าสิบกิโลเลยนะครับ อ่าน้ำมันเหลือเท่านี้นะครับ ผมจะไม่เติมนะครับ อ่าเป็นรุ่นเอาดาบหน้าเลยนะครับ ว่าจะถึงบ้านพอดีไหมถ้าสมมติถึงบ้านพอดีหมดถังเท่ากับประมาณร้อยนึงให้ร้อยยี่สิบบาทนะครับในการเดินทางทริปนี้นะครับตีสักสองร้อยกิโลนะครับอ่าลองมาดูนะว่าว่าจะหมดไหม ค่อยๆไปแน่นอนครับเพราะน้องๆต้นไม้นะครับ กลัวน้องจะบาดเจ็บนะเอาอย่างละสองโล ตามนั้น มาหนูมาหยิบเลย ใช่อย่างละสองโลเหลืองใช่ไหมอันนี้เหลืองกับม่วง
อันนี้ มันม่วงแต่อันนี้ม่วงเลยแล้วนี่ม่วงขาว
<laughs> โอเคจ้ะตามนั้นหวานไหมอ่ะ ตึ้งหนึ่งร้อยบาท ทางเข้าเขื่อนวังร่มเกล้านะครับ ไม่รู้ จี พี เอส มันพามาทางนี้ทำไม ปกติทางกลับทางเก่ามันมันเขียนว่าทางขาดนะครับ ก็เลยไม่อยากเสี่ยงนะครับ ตามมั่วมาเลยจนมาโผล่ที่นี่เฉยเลยนะครับฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ แต่เพิ่งหกโมงเองนะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเนาะ บรรยากาศหน้าเขื่อนนะครับ โอ้สุดยอดไปเลยนะครับ จี พี เอส มันบอกว่าประมาณอีกสามสิบกิโลถึงบ้านนะครับ มาดูนะครับ น้ำมันครับเหลือเท่านี้นะครับ ดูซิว่าจะถึงไหมอ่ามาลุ้นกัน มันหลัวไปหน่อยนะครับอ่านี่ลูกฟ้านะครับ ตลาดนัด ไม่แวะนะครับ คิดถึงบ้านจะแย่แล้วตอนนี้ ทางไหนวะเนี่ยเลี้ยวขวาเหรอ อืมน้ำก็น้อยเหมือนเดิมอะไม่มันเยอะเลย เขาน่าจะเพิ่งทำใหม่นะครับ เพิ่งเคยเห็นมุมนี้เหมือนกัน โอ้ สวยไปเลย สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ถึงบ้านนะครับ กับน้ำมันขนาดนี้นะ ผมเดาว่าถึงนะครับ เราจะไม่เติมนะครับ เราจะไปลุ้นเอาดาบหน้านะครับ ทำให้มันตื่นเต้นอย่างนั้นนะครับ เผื่อเผื่อจะมีโอกาสได้ใส่รถเข้าบ้านนะ อ่าจะได้ฮาๆกันนะ เออถึงกโลกพระแล้ว สรุปว่าน้ำมันรอดนะครับ ก็ใช้ระยะทางประมาณสองร้อยโลนะครับ ก็ถังนึงพอดี ตีกลมๆนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ มันสนุกนะครับเอ่อกับการเล่นกับกรอบจำกัด อย่างที่ตั้งโจทย์ไว้ ไปอุทัยห้าร้อยเราเล่นกับมันยังไง ด้วยด้วยของที่มีนะครับ สุดท้ายนะครับคือชีวิตคือชีวิตมันต้องสนุกเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ